ช่วงที่โจนอน เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขานอนไม่ค่อยหลับ จะหลับๆตื่นๆ จนกระทั่งประมาณตีสาม โจก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพราะว่าได้ยินเสียงคนเดินนอกห้อง ก็เลยคิดว่า เออ สงสัยเป็นแขกที่พักที่โรงแรมนี้ละมั้ง แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ พยายามนอน แล้วก็ช่วงที่กำลังเคลิ้มๆใกล้จะหลับ โจก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตกดังตุ๊บ มาจากตู้เสื้อผ้า โจก็เลยคิดว่า หรือมันจะเป็นกางเกงยีนที่เราแขวนไว้วะ มันตกมาหรือเปล่า เพราะว่าไม้แขวนเสื้อคือเขาดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ อาจจะรับน้ำหนักกางเกงยีนที่หนักได้ไม่ค่อยมาก แต่โจก็ไม่ได้ลุกไปดูนะ จนกระทั่งจังหวะที่จะเคลิ้มหลับอีกรอบหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงอะไรตกดังตุ๊บอีกครั้ง โจก็ตะโกนบอกว่า เออ อะไรจะตกก็ให้มันตกไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปดู